สวัสดีครับ วันนี้นะครับโค้ชเตี้ยนะครับจะมาวิเคราะห์ ฟุตบอลนัดกระชับมิตร ระดับทีมชาตินะครับเป็นทีมไหนไปไม่ได้ก็คือทีม ประเทศไทยนะครับเจอกับทีมชาติ Tajikistan ทีมช้างศึกนะครับทีมชาติไทย วันนี้ต้องทำการลงแมตช์อุ่นเครื่องเป็นแมตช์ที่2ครับเจอกับทีม Tajikistan ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ ระดับ ความแข็งแกร่งค่อนข้างระดับหนึ่งนะครับ คือ คู่นี้ถือว่าเป็นการแมตช์ที่2ของทีมชาติไทยนะครับเพราะแมตช์ที่แล้วทีมชาติไทยนะครับแพ้ให้กับสโมสรโอมานมา0-1นะครับวันนี้ครับจะทำการเตะในเวลา 23:45 น.ใน ค่ำคืนบ้านเราหรือว่า 5:45 น.นะครับโดยไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับ เตะที่สนามคาลิดบินโมฮัมเหม็ดสเตเดียมนะครับที่ประเทศ UAE นะครับ ซึ่งทีมชาติไทยนะครับถือว่าเป็นการที่ว่ากุนซือนิชิโนะเนี่ย ก็ต้องทำการปรับปรุงเพื่อจะทำการ แข่งขันฟุตบอล ที่เจอกับอินโดนีเซียครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ผลงานแมตช์ล่าสุดนะครับแพ้สโมสรโอมาน0-1ทีมชาติ Tajikistan นะครับแมตช์ล่าสุดครับเสมออิรัก0-0นะครับ ทีมชาติไทยถือว่าเป็นทีมที่ เป็นการถ่ายเลือดนักเตะใหม่พอสมควรครับนักเตะที่ไม่ได้ไปให้กับทีมชาติไทยเนี่ย พวกอย่างเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับธีรศิลป์แดงดาที่เจ็บแล้วก็อุ้มธีรทรบุญมาทันที่ทำการถอนตัวออกไปนะครับ ซึ่ง ปกตินะครับคู่นี้นะครับเราเคยเจอกันในวันที่19ครับปี 2003 ครับไทย เอาชนะ Tajikistan ได้ไป0-1นะครับ ความพร้อมสภาพล่าสุดของทัพช้างศึกเนี่ย แมตช์ที่แพ้โอมาน0-1ถือว่าเป็นการทดลองทีมของเทรนเนอร์ นิชิโนะ ก่อนเกมที่เจอกับอินโดนีเซียในวันที่5เนี่ยนะครับ นักเตะถือว่านิชิโนะเนี่ยถือว่าเป็นการ rotation นักเตะพอสมควรเพราะว่าการที่นำนักเตะไปตั้ง เกือบ 30-40 กว่าคนเนี่ยถ้าให้เป็นการทดลองทีมแล้วก็ เป็นการผสมผสาน เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่านิชิโนะจะเอาใครลงและมีการผสมผสานยังไงนะครับ เนื่องจากทางกุนซือหรือว่า ทางผู้สอนเนี่ยก็อยากให้ทีมทัพช้างศึกของทีมชาติไทยเนี่ย มาในสภาพที่ถือว่าสมบูรณ์ 100% ที่สุด และก็ส่งผู้เล่น 11 ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสู่สนามนะครับ คาดว่านิชิโนะนะครับน่าจะมาด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับคือเป็นระบบเกมของนิชิโนะที่ทำทีมชาติไทยนะครับ ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ แบ็คขวาเนี่ยเป็นสันติภาพจันง่อมนะครับคู่เซนเตอร์เป็นพรรษาเหมวิบูลย์กับ ทอมเบียนะครับแบ็คซ้าย น่าจะเป็นแบ็คซ้ายตัวจริงของทีมชาติไทยนะครับคือสัสลักษ์ไหประโคนครับนักเตะป้ายแดงจากสโมสรจุงบุกฮุนไดมอเตอร์ด้วยสัญญา6 เดือนนะครับ คู่แดนกลางนะครับคือสารัชอยู่เย็นกับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับเขาเรียกว่าเป็นเชียงรายกับบีจีคู่หูกันนะครับ แล้วก็3ประสานใน บนพือเจริญศักดิ์วงกรนะครับแล้วก็จักรพันธ์แก้วพรหมและสุภโชคสารชาติ บุรีรัมย์กับสมุทรปราการครับส่วนกองหน้าตัวเป้าน่าจะให้โอกาส สุภชัยใจเด็ดหรือณัฐวุฒิสุขสุมจากทูแบงคอกนะครับโอ้โหถือว่าทีมชาติไทย อาจจะมาโดยระบบการเป็นการ rotation พอสมควรครับส่วนทีมเยือนนะครับ Tajikistan ของอุสมาตาเชฟนะครับแมตช์ที่เสมออิรัก 0-0 เนี่ย ถือว่าส่วนใหญ่นะครับผู้เล่นได้ จะค้าแข้งในลีกตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะครับนำทีมโดยนักเตะที่ถือว่าเก๋าประสบการณ์พอสมควรคือ ปาวิสอุมาบาเยฟนะครับ ทีม Tajikistan นะครับน่าจะมาด้วยระบบ 4-3-3 คือระบบเก่งของเขานะครับคือผู้รักษาประตูคือ มาตินมอฟนะครับอเล็กซานเดอร์ซาลิออฟนะครับถือว่า เป็นกองหลังที่เก่งพอสมควรแล้วก็นำด้วยศูนย์หน้าคือคารอนตูนินอฟแล้วก็ซาดินโบเบยอฟถือว่าเป็นชุดเก่งของ ทีมชาติ Tajikistan นะครับ ส่วนทีมชาติไทยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการพักนักเตะและการทำการบ้านหลายๆ กรณีหลายๆเคสแล้วก็หลายๆเนี่ยทำให้นักเตะถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรแล้ว การที่ทีมชาติไทยเนี่ยกลับมาเจอผู้เล่นในทีมชาติ Tajikistan ที่มีรูปร่างสภาพร่างกายที่สูงใหญ่แข็งแกร่งกว่าเนี่ย จะทำให้เกมเนี่ยถือว่าทีมชาติไทยต้องอาศัย ลูกเรียนลูกประสบการณ์ ถึงแม้ว่าทีมชาติ Tajikistan ครับจะมีการช้า แต่เขามีความใหญ่ที่จะได้เปรียบเรา ทีมชาติไทยแมตช์นี้ผมให้ที่ว่าน่าจะ กำชัยเพื่อเรียกความมั่นใจแมตช์ที่จะเจอกับอินโดนีเซียได้นะครับ โค้ชเตี้ยฟันธงที่ทีมชาติไทยชนะ2-0 หรือว่า1-0 นะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือมี Facebook YouTube Blockdit นะครับอยากให้ FC ของเรานะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่า ทุกท่านที่เข้ามาชมใหม่ที่ยังไม่ได้กด Subscribe ครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปวิเคราะห์วงการข่าวสารฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ